สวัสดีค่ะทุกคน พบกับฝ้าย Freya Art อีกแล้วนะคะอ่าวาดไปเรื่อยๆ อี พี นี้นะคะ ฝ้ายก็จะมาพูดถึง Mindset หก ข้อนะคะ ที่ฝ้ายได้คิดแล้วก็ตกผลึกจากการทำงานด้านวาดภาพประกอบมาร่วม สิบ ปีนะคะ แล้วก็หวังว่ามันอาจจะช่วยให้เพื่อนๆที่คิดจะทำงานด้านนี้เนี่ย หาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ แล้วก็หารายได้ให้มั่นคงมากขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะอ่ะแต่ก็อย่างน้อยนะ ก็ได้วิธีคิดจากประสบการณ์ของฝ้ายนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่วาดรูปสวยมากๆเนี่ยบางคนถึงทำเป็นอาชีพไม่ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยที่มีฝีมือธรรมดามากๆเนี่ยแต่ว่าทำไมเออเขาดูได้ดีกับทางสายนี้นะคะ พอฝ้ายได้ทำงานสายนี้มาเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วนะว่าอะไรที่ทำให้บางคนเท่านั้นนะคะได้ไปต่อ แล้วก็อะไรที่ทำให้บางคนเนี่ยเลือกที่จะเดินทางสายอื่นแทนนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ mindset นั่นเองค่ะ ที่ทำให้นักวาดเนี่ยแตกต่างกันนะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง mindset ทั้งหกข้อกันนะคะ ฝ้ายขอเท้าความไว้ก่อนเลยนะว่างานสายนักวาดเนี่ยไม่ใช่งานวิเศษวิโสอะไรเหนือกว่างานสายอื่นนะคะ แต่ฝ้ายเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคนที่สนใจทางด้านงานสายนี้อ่ะมีพื้นฐานมาจากความรักแล้วก็ความชื่นชอบในศิลปะโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็ดีมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยเป็นอาชีพแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเราได้จริงๆค่ะ อ่ะมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือทำงานด้วยความรักและอดทนเหมือนเลี้ยงดูเด็กในครอบครัวนะคะอ่าอาจจะฟังดูโลกสวยเนาะ เฮ้ยแบบบางทีมันวาดออกมาไม่สวยอะ แล้วจะให้รักมันลงได้ยังไงวะ ใช่ไหมเนาะ อ่ะลองคิดซะว่างานวาดต่อๆแต่ๆของเราเนี่ยเป็นเด็กคนนึงนะคะ ที่เราพยายามสอนเขา พยายามปั้นเขาให้โตเป็นผู้ใหญ่นะคะซึ่งบางทีเด็กคนนี้มันอาจจะซนบ้างหน้าตีบ้างนะคะ สั่งขวาไปซ้าย สั่งซ้ายไปขวานะคะ อ่า แต่เราลองคิดถึงตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ลองคิดถึงพ่อแม่เรานะคะ ว่าตอนที่เราดื้อเราซนเนี่ย เขาก็ดุด่าเรานะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งเราไปไหนถูกปะ อ่า ก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่นะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาเอาใจใส่อยู่ดีใช่ไหม ฝ้ายว่างานศิลปะมันก็เหมือนกันนะ ถ้าเราทำมันด้วยความรักเนี่ย แล้วก็ให้เวลา แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะเหนื่อยจะเกลียดแต่ว่าก็ห้ามหยุดเนาะ ให้ดูแลเหมือนเด็กในบ้านเดียวกันค่ะ แล้วฝ้ายคิดว่าเพื่อนๆศิลปินท่านอื่นนะเขาก็มีโมเมนต์นี้เหมือนกันนะ ที่มีท้อบ้างไม่อยากวาดบ้างนะคะ ฝ้ายเองก็ยังเป็นเลย ขนาดทำงานมาหลายปีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าฝ้ายก็คิดว่ามัน มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ ยังไงถ้าเราเดินทางนี้แล้วอะ ยังไงก็ต้องกลับมาฝึกฝนมาสู้กับมันต่อนะคะ เพื่อจะได้งานให้ดีที่สุด แล้วก็ได้ทำอาชีพที่รักอย่างต่อเนื่องค่ะ Mindset อันต่อมานะคะ ก็คือเห็นภาพตัวเองกลับบ้านมาวาดรูปทุกๆวัน อ่า อันนี้ฝ้ายหยิบมาจากประสบการณ์ตัวเองเลยละกันเนาะ ตอนที่ฝ้ายทำงานประจำอยู่เนี่ย ในหัวฝ้ายนะ คิดตลอดเลยว่ากลับบ้านมาจะวาดอะไรนะคะ มีอะไรรอให้วาดบ้างเนาะ ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือเลิกคิดเรื่องวาดรูปไม่ได้นะคะ ตอนที่พักกลางวันอยู่เนี่ยก็ฝันกลางวันเห็นตัวเองวาดรูปนะคะ แล้วก็คิดว่าเอออยากเป็นนักวาดผู้มีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นนะคะ และจะตื่นเต้นมากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ เวลาที่มีคนติดต่องานมานะ เราเนี่ยจะคิดไปก่อนเลยว่าจะวาดอะไรดี อย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งๆที่เขายังไม่ confirm งานเลยนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากๆเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ คุณจะเป็นนักวาดที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณหยุดคิดเรื่องวาดรูปไม่ได้เนาะ แต่ว่าก็อย่าเอาแต่ฝันกลางวันนะคะ เวลากลับบ้านมาเนี่ยก็ลงมือวาดด้วยนะ ฝันของเราถึงจะเป็นจริงค่ะ อย่าเอาเวลาไปเล่นมือถือไปดู Netflix ซะหมดนะคะ ที่พูดเนี่ยเพราะว่าฝ้ายก็เป็นนะ เออ บางทีฝ้ายก็ต้องดึงตัวเองกลับมาให้มาวาดรูปเหมือนกันนะคะ ยังไงก็เตือนตัวเองด้วยเนาะ Mindset อันที่สามนะคะ ต้องเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันไม่ใช่ของเล่นนะ อ่า ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าการวาดรูปเนี่ยเป็นเรื่องเล่นๆนะคะ เอาไปทำมาหากินไม่ได้หรอกเนาะ ข้อนี้เนี่ยฝ้ายคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องสู้กับคนรอบตัวแล้วก็สังคมไทยอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่ยังอยู่บ้านกับพ่อแม่นะคะ ไหนๆจะญาติอีกเนาะ ก็จะโดนกรอกหูหรือว่าได้ยินคำถามชวนหนักใจอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยถึงกับเชื่อฝังหัวไปเลยนะ นะ ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเออโตมาแล้วทำอาชีพวาดรูปมันหาเงินจริงๆไม่ได้หรอก ทั้งๆที่ใจเนี่ยก็ยังอยากจะวาดรูปนะคะ แต่ว่าก็ต้องไปทำอาชีพอื่นนะ เพราะว่ามี mindset ฝังหัวไปแล้วนะคะ ว่าการทำงานศิลปะหรือว่าการวาดรูปนะมันไปทำเป็นอาชีพจริงๆไม่ได้นะคะ ซึ่งฝ้ายก็เข้าใจนะคะว่ามันค่อนข้างยากนะที่เราจะ ยืนหยัดนะคะ แล้วก็ไม่ฟังเสียงคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันก็ยากนะที่จะเห็นตัวอย่างดีๆ เห็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เงินเยอะๆเหมือนพวก ที่ทำอาชีพหมอหรือว่าเป็นอาชีพที่ที่ค่อนข้างที่มีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าถ้าเราชอบสักอย่างมันก็ห้ามไม่ได้ใช่ปะ แล้วมันก็จะเป็นการดีมากเลยนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนงานที่เราทำด้วยความรักด้วยความสุขเนี่ยไปเป็นงานที่หาเงินได้มันก็จะดีมากๆเลยใช่ไหม เอางี้ไหมคะ ฝ้ายว่าเราแอบทำเงียบๆนะคะ เราไม่ต้องไปบอกใครหรอกว่าเรารับงานนะคะ แล้วก็แค่ทำไปเรื่อยๆนะคะ นอกจากฝึกฝนตัวเองให้เก่งมีความรับผิดชอบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรทำอย่างยิ่งนะคะ ก็คือการให้ความสำคัญในการวาดเนี่ยเหมือนเป็นงานที่สำคัญ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราจริงๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เราเนี่ยต้องบอกตัวเองก่อนนะว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความตั้งใจมากขึ้นนะคะ พอเรามีความตั้งใจมากขึ้นนะคะ คนอื่นๆ คนข้างนอกที่เขามองเข้ามา เขาก็จะเห็นความตั้งใจของเรานะคะ ใครจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปนะคะ เราต้องโฟกัสในสิ่งที่ทำเท่านั้นค่ะ อ่า mindset อันที่สี่นะคะ ก็คืองานของฉันมีค่าและตีเป็นเงินได้นะ อ่า งงไหม อ่ะ เดี๋ยวฝ้ายอธิบายให้ฟังนะคะ คุณต้องเห็นค่าแล้วก็ให้ค่าในเวลาที่เสียไปในการฝึกฝน และเวลาที่ใช้ในการสร้างงานชิ้นนั้นๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่างานที่คุณจะได้รับเนี่ยมันน่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นงานที่รอคอยมานานแล้วนะคะ บางงานเนี่ยฝ้ายเจอนะแบบชอบมากอยากทำมากในใจเนี่ยอยากจะทำฟรีแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ ควรจะคิดตังค์ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ากินของเรานะคะ แล้วก็อีกเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องน้ำใจนั่นเองนะคะ จริงๆน้ำใจมีมันก็ดีนะคะ แต่ว่าถ้ามีมากไปมันก็จะเหนื่อยฟรีเนาะ เพื่อนที่มาขอน้ำใจเพื่อนกันเองเนี่ย ฝ้ายว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ ก็คิดตังค์ซะนะ และถ้าคุณทำงานฟรีหรือว่าคิดราคางานถูกไปนะ มันจะส่งผลเสียในอนาคตแล้วก็สังคมวงกว้างนะคะ อย่างน้อยๆเลยเนี่ย คุณก็ควรจะได้ค่าเสียเวลาค่าอุปกรณ์ ค่าดำรงชีพในเวลาที่ทำงานนั้นๆนะคะ และก็คิดราคางานแบบให้ไม่เดือดร้อน ไม่อารมณ์เสียในระยะยาวด้วยค่ะ Mindset ที่ห้าค่ะ อันนี้ทำยากมากเลยนะ Mindset ที่ว่าก็คือฉันเป็นมืออาชีพและงานฉันต้องเสร็จ ที่ฝ้ายพูดว่ามันทำยากนะก็เพราะว่าฝ้ายเองก็ยังต้องพัฒนาตรงนี้อยู่นะคะ ก็คืองานศิลปะเนี่ยฝ้ายเข้าใจนะว่ามันต้องใช้อารมณ์มันต้องใช้บรรยากาศนะคะ แต่ว่าพอมันมาเป็นงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมีระบบระเบียบนะคะ แล้วก็ความอดทนที่จะทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ก็ควรกำหนดเวลางานไปเลยนะคะ เหมือนทำงานประจำนะคะ เข้างานเมื่อไรออกงานเมื่อไหร่เนาะ มีเวลาพักเที่ยงไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งต้องใช้เวลาปรับตัวหน่อยนะคะ ตัวฝ้ายเองเนี่ยก็ยังติดอยู่ในวงจรนี้เป็นบางครั้งบางคราวนะ บางทีก็ไม่มีอารมณ์วาดเหมือนกันนะคะ คิดไม่ออกไฟไม่มาอะไรประมาณนี้เนาะ วิธีแก้ของฝ้ายเนี่ยก็คือเอ่อให้เริ่มไปก่อนนะคะ วาดเส้นอะไรก็ได้ค่ะ เอ่อ จะวาดดอกไม้มาอันนึง หรือว่าแบบวาดอะไรโง่ๆไปก่อนก็ได้เนาะ หรือว่าไปเปิด Pinterest หรือว่าดูงานคนอื่นนะคะ แต่ว่าอย่าเผลอไปเปิด Facebook นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้งานเนาะ อารมณ์วาดนะคะ ก็ให้เราวาดอะไรง่ายๆไปก่อน เริ่มก่อนไปสักเส้นสองเส้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอารมณ์มาแน่นอนค่ะ Mindset สุดท้ายค่ะ เอ่อ คุณเป็นศิลปิน เป็นนักวาดที่ชอบอยู่กับตัวเองก็จริงนะ แต่ว่าคุณไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวด้วยความรู้เดิมๆได้นะคะ และยิ่งเป็นสมัยนี้นะ ที่ทุกคนสามารถมีชื่อเสียงได้หมดเลยนะคะ มีแต่คนเก่งผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ซึ่งนอกจากคุณจะวาดเก่งแล้วเนี่ย คุณยังต้องทำคอนเทนต์เป็นนะคะ ต้องขายเป็นเนาะ แล้วก็หาช่องทางเติบโตให้ตัวเองเป็นนะ ซึ่งมีแค่ทักษะการวาดรูปอย่างเดียวมันไม่พอจริงๆนะคะ สร้างรายได้ได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะคุณก็ต้องมีความรู้อย่างอื่นๆนะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมทักษะของคุณด้วยเนาะ เราจะได้มีไอเดียการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ แล้วก็มันจะสามารถทำให้เราเติบโตได้อย่างมั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเนาะ อ่าเดี๋ยวฝ้ายยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เอ่อ อย่างเช่นทักษะการเขียนนะคะ ซึ่งก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในโลกที่เราต้องเขียนคอนเทนต์เพื่อจะให้คนรู้จักเรานะคะ ตัวฝ้ายเองเนี่ยก็พยายามพัฒนาตรงนี้อยู่เนาะ อ่า แล้วก็ต่อมาค่ะ การตลาดนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณอยาก เอ่อ ขายเป็นแล้วก็มีรายได้นะคะ คุณก็ต้องเรียนรู้การตลาดเพิ่มเนาะ มีอีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะคะ หรือว่าทางด้านการเงินเนี่ยก็สำคัญมากเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เฉพาะสายวาดนะคะ ฝ้ายว่าการเงินมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อทุกอาชีพเลยค่ะ อ่า ในที่สุดก็ครบทั้งหมด หก ข้อ หก mindset ที่ฝ้ายได้เก็บมาจากการทำงานแรม สิบ ปีของฝ้ายนะคะ อ่า แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าฝ้ายได้เก็บประสบการณ์มากขึ้นนะคะ ในปีต่อๆไปเนี่ย ฝ้ายก็อาจจะมีข้อคิดแล้วก็ mindset เพิ่มก็ได้นะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มี mindset อะไรที่มัน work มั่งไหม ถ้ามัน work เนี่ยก็บอกกันหน่อยนะ คอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะคะ อ่า และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของฝ้ายนะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยนะ เพราะว่าเออมันก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ เห็นคนกดเยอะๆแล้วมันชื่นใจนะคะ อยากทำบ่อยๆนะ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ